นั่นเน็ตกดของเน็ตแล้วโซ่ก็เพี้ยนดิ
ไม่ได้กดแค่ให้เน้นรู้นี่จะได้ลองกับโซ่ไง In love lucky I'm in love with my best friend
ท่อนนี้ยากสุดเหรอ They don't know they don't know how long it take
ไม่ใช่ They don't know how long is มานี่รู้
ใครบอก น็อตบอกเหรอ
F คืออะไรวะ F คือฟา ฟา
ใช่เหรอ
ฟา ฟามี โดเรมีฟา They don't know They don't เอ้ย
Don't
โด โดเรมี
ของโซ่ G อ่ะ
เหรอ อืม อ่ะ
G ตัวอะไร
โดเรมีฟา อย่าพึ่งถ้าเขากดโซ่ก็ร้องตัวต่ำดิ ฟัง ฟา They
มันคนละ ตัว
They don't know They don't know
มันคนละตัวเนี่ยคนครูบอกครูบอก G
เอ้าโซ่ร้องดิ
They don't know how
หนักก็ได้ ดู They don't know how long
They don't know how long it take
เอ้ย ลาเพิ่งหน่อย They don't know.
They don't know.
กินก่อนแป๊บเดียว